คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าจริงหรือไม่เมื่อพูดถึงพระผู้เป็นเจ้าคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเจ้าว่ามีอยู่จริงก็จะบอกว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าไม่สามารถพิสูจน์ได้เมื่อพูดถึงตัวท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมก็จะบอกว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ไม่รู้จะมีจริงอยู่หรือเปล่าอันนี้คือตัวบุคคลแน่นอนตัวบุคคลประสาทสัมผัสทั้งห้าพิสูจน์ไม่ได้อยู่แล้วมันต้องไปอาศัยกระบวนการความรู้ทางประวัติศาสตร์นะครับและความรู้ทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็ต้องไปอาศัยตรวจสอบความน่าเชื่อถือเชื่อถือดูว่าเชื่อถือได้หรือไม่ซึ่งในอิสลามเนี่ยจะมีระบบสายรายงานต่างศาสนิกส่วนใหญ่ไม่รู้จักระบบนี้ต่างศาสนิกส่วนใหญ่ไม่รู้จักระบบสายรายงานของอิสลามว่าเป็นอย่างไรระบบตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตถ้าพูดกันง่ายๆภาษาอังกฤษเขาเรียก chain of narration หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือระบบการตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตว่าเชื่อถือได้หรือไม่ในอิสลามจะมีระบบตรวจสอบสายรายงานต่างศาสนิกเนี่ยคือคิดไม่ถึงแน่นอนอยู่แล้วถ้าไม่มีความรู้เนี่ยคิดไม่ถึงเลยว่าอิสลามเนี่ยจะมีระบบตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตที่มีความรัดกุมละเอียดรอบคอบพิถีพิถันมากอย่างที่ไม่มีระบบไหนในโลกนี้มีเลยแต่อิสลามมีเพื่อจะได้มีความมั่นใจว่าคำสอนของศาสนาอิสลามนั้นเป็นคำสอนที่สามารถย้อนกลับไปถึงแหล่งที่มาได้จริงตรวจสอบได้จริงเพราะฉะนั้นต่างศาสนิกเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เมื่อเราพูดถึงว่าท่านนบีมูฮัมมัดมีชีวิตอยู่จริงเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วเนี่ยก็จะไปเอาท่านนบีมูฮัมมัดศาสนทูตมูฮัมมัดเนี่ยไปเทียบกับบุคคลทางประวัติศาสตร์คนอื่นๆแล้วก็คิดต่อไปในรายละเอียดว่าก็เล่าเล่ากันต่อมาแล้วก็ก็มีการเขียนบันทึกกันต่อมาบันทึกจะเชื่อถือได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยคือไปเอาเรื่องการมีอยู่จริงของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือศาสนทูตมูฮัมมัดไปเปรียบเทียบกับกับบุคคลในอดีตท่านอื่นๆที่ก็เป็นมีบันทึกทางประวัติศาสตร์ซึ่งหารู้ไหมว่าประวัติการมีตัวตนของท่านนบีเนี่ยมีระบบสายรายงานการตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตเนี่ยที่มีความละเอียดถี่ถ้วนนะครับรัดกุมรอบคอบจนกระทั่งว่ามั่นใจได้เลยว่าท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยเป็นผู้ที่มีตัวตนอยู่จริงเกิดเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย จริง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีจริงมีการใช้ชีวิตอย่างไรเป็นผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จริงเรามีระบบการตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตที่เชื่อถือได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ชัดเจนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างศาสนิกอาจจะงงอาจจะไม่เข้าใจว่าเป็นไปได้ยังไงจะเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนั่นแหละไม่มีความรู้ถึงได้พูดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอแนะนำต่างศาสนิกนะครับให้มาศึกษาระบบการตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตของศาสนาอิสลามเพื่อจะได้มีความรู้ว่าศาสนาอิสลามนั้นเรามีการตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตเวลาเราอ้างอะไรในอดีตเนี่ยเราตรวจสอบได้ว่าจริงหรือไม่ท่านศาสนทูตมูฮัมมัดเนี่ยพูดเนี่ยจริงหรือไม่ศาสนาอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะมีแบบนี้หรือเปล่าเวลาเราเราบอกว่าท่านนบีกล่าวว่าท่านนบีมูฮัมมัดกล่าวว่าหรือศาสนทูตมูฮัมมัดกล่าวว่าเนี่ยมุสลิมเนี่ยจะจบท้ายด้วยว่าตรวจสอบเรื่องเล่านี้แล้วว่าเป็นเรื่องเล่าที่เชื่อถือได้ในหมู่มุสลิมจะมีคำพูดนี้แต่จริงๆจะใช้คำภาษาอาหรับที่ละเอียดกว่านี้นะจะมีคำภาษาอาหรับที่ละเอียดมากกว่านี้เช่นตรวจสอบสถานะหะดีษนี้ว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ตรวจสอบสถานะหะดีษนี้ว่าเป็นหะดีษฮัสซันตรวจสอบสถานะหะดีษนี้ว่าเป็นหะดีษดออีฟตรวจสอบสถานะหะดีษนี้ว่าเป็นหะดีษเก หะดีษคือคำกล่าวของศาสนทูตหรือการกระทำของท่านศาสนทูตหรือการยอมรับของท่านศาสนทูตท่านมีชีวิตอยู่ท่านเห็นใครกระทำอะไรแล้วท่านไม่ว่ากล่าวอะไรไม่คัดค้านอะไรท่านปล่อยสิ่งนั้นไปคือการยอมรับของท่านการกระทำคำพูดการกระทำการยอมรับของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดผมไม่รู้นะว่าเวลาศาสนาอื่นเขาอ้างถึงตัวบุคคลที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่เขานับถือเช่นคริสต์เนี่ยเขานับถือพระเยซูใช่ไหมพระเยซูพูดอะไรเนี่ยเป็นที่สุดแล้วจบแล้วเขาจะมีเหมือนมุสลิมไหมว่าคำพูดพระเยซูไหนเนี่ยถูกคนอ้างมาว่าพระเยซูพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้คนอ้างเนี่ยมีชีวิตอยู่หลังจากพระเยซูเนี่ย สองพัน ปีในยุคเราเนี่ยห่างจากพระเยซู สองพัน ปีไม่มีไม่มีทางที่จะไปเจอพระเยซูได้โดยตรงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีการอ้างว่าพระเยซูพูดอย่างนั้นพระเยซูพูดอย่างนี้ในทางศาสนาคริสต์เนี่ยหรือแนวทางอื่นกันแล้วแต่ที่เขาพูดอ้างไปหาผู้นำจิตวิญญาณสูงสุดเขาจะมีการตรวจสอบแบบนี้ไหมว่าตรวจสอบแล้วว่าคำพูดนี้ที่อ้างไปหาพระเยซูเป็นเรื่องที่เชื่อถือได้ตรวจสอบสถานะอย่างนั้นอย่างนี้มีรายละเอียดการเชื่อถือได้อย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ในอิสลามเนี่ยมีใครอ้างว่าศาสนทูตมูฮัมหมัดพูดอะไรกระทำอะไรไว้อ้างเนี่ยยุคเราเนี่ยอ้างย้อนหลังไป หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเนี่ยเรามีการตรวจสอบการอ้างไปหาท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดว่าการอ้างนั้นเชื่อถือได้หรือไม่ท่านศาสนทูตทำสิ่งนั้นจริงหรือไม่นี่คือระบบการตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตของอิสลามแต่บุคคลทางประวัติศาสตร์อาจจะไม่ใช่ผู้นำทางจิตวิทยาอาจจะเป็นนักการเมืองหรือใครก็แล้วแต่ที่มีชีวิตอยู่ในอดีตหลายร้อยปีที่แล้วหรือผู้นำทางจิตวิญญาณทางศาสนาที่มีชีวิตอยู่เป็นพันปีหลายพันปีที่แล้วเนี่ยเมื่อมีใครอ้างถึงเขาเนี่ยถามว่ามีการตรวจสอบไหมว่าสิ่งที่อ้างถึงเขาเรื่องนี้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยที่อ้างถึงเขาเนี่ยย้อนหลังกลับไปเป็นพันปีหลายร้อยปีเนี่ยเชื่อถือได้หรือไม่สรุปว่าเชื่อถือได้หรือไม่เหมือนกับที่เวลามุสลิมเนี่ยได้อ้างถึงท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดว่ากระทำอะไรเอาไว้พูดอะไรเอาไว้เนี่ยมุสลิมจะมีการจบท้ายว่าเรื่องนี้เชื่อได้อยู่ในระดับการเชื่อได้ที่สูงอยู่ในระดับการเชื่อได้ที่ปานกลางหรือเป็นเรื่องที่เชื่อไม่ได้หรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมากุขึ้นมาแล้วอ้างว่าท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดพูดเลยเป็นเป็นแบบนี้ของอิสลามจะเป็นแบบนี้มีการสรุปจบท้ายเพราะฉะนั้นต่างศาสนิกเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ผมรู้เนี่ยไม่มีความรู้อะไรแบบนี้เลยไปเทียบว่าเรื่องเล่าของท่านศาสนทูตมูฮัมหมัดเนี่ยก็คงจะเหมือนกับเรื่องเล่าของบุคคลในอดีตทางประวัติศาสตร์บุคคลอื่นๆนะไม่มีการตรวจสอบเรื่องเล่าว่าเขาพูดแบบนั้นมาเขาพูดแบบนี้จริงเนี่ยพูดแบบนี้มาเนี่ยจะจริงหรือไม่เนี่ยถูกกล่าวเอาไว้หนังสือเล่มไหนและเล่มนี้เนี่ยใครเป็นคนเขียนบันทึกเอาไว้เชื่อถือได้ไหมอะไรยังไงแบบไหนเจ้าของตำราคือใครเจ้าของตำราคือเจ้าตัวจริงแล้วตำราได้รับการตกสืบทอดมาเนี่ยมีใครมีใครสืบทอดแล้วมีคนปลอมข้อความใส่ไปในหนังสือของเขาเองอีกทีหรือเปล่าอิสลามมีมีการตรวจสอบหมดเลยซึ่งต่างศาสนิกเนี่ยไม่มีความรู้ต่างศาสนิกส่วนใหญ่อาจจะไม่ไม่มีความรู้ตรงนี้เลยและคิดไม่ถึงเลยว่าอิสลามเนี่ยมีความละเอียดถึงขั้นนี้เพราะฉะนั้นระบบการตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตของอิสลามฝากต่างศาสนิกไปลองศึกษาค้นคว้าดูและคลิปหนึ่งที่จะแนะนำให้ก็คือพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์นะครับพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์วันนี้จะเน้นเรื่องระบบการตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตในคลิปนี้นะครับก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ให้ลองไปศึกษากันดูพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์ครับ